สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาทำคอนเทนต์ครับแต่งห้องให้มีความมินิมอลเพิ่มมากขึ้นนะครับก่อนเนี้ยบูมได้ทำรีวิวตัวที่นอน Morning Sleep ไปนะครับอันนั้นนะบอกเลยว่าบูมปลื้มมากๆนะมันหลับสบายจริงๆนะครับแต่แม่ผมมาลองนอนพอลองนอนปุ๊บเขาชอบครับผมก็เลยอ่ะโอเคยกให้แม่ไปนะครับแต่วันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์ ที่งบที่แบบมันต่ำลงมาหน่อยแต่ต่ำลงมาความสวยงามและมินิมอลยังคงอยู่บูมได้ไปหาวัสดุมานะครับก็เป็นเตียงพาเลทอันนี้สั่งจาก Shopee นะครับนี่มาทั้งหมด3ชิ้นเดี๋ยวเรามาประกอบกันให้ดูอันนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,490 บาทใน Shopee นะครับแล้วก็เราจะเสริมด้วยเป็น Topper ครับผมอันนี้สั่งมาจากเพจ King of toper นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่999 บาทอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะ เริ่มทีละขั้นตอนดีกว่าเราจะประกอบเจ้าเตียงพาเลทตัวนี้ก่อนอันนี้เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้1ตัน ไปดูกันครับอันนี้นะครับคือเตียงพาเลทที่บูมสั่งมานะครับของบูมอ่ะเป็นเซตที่มีหัวเตียงนะครับต้องบอกกันว่าของเขาอ่ะมี2แบบก็คือมีหัวเตียงแล้วก็ไม่มีหัวเตียงถ้าไม่มีหัวเตียงอ่ะมันจะเป็นฐาน2ชิ้นนี้ มาถึงระวางต่อได้เลยไม่ต้องมา ใส่หัวเตียงเพิ่มแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็นรุ่นที่มีหัวเตียงเพิ่มอ่ะเขาจะให้มาทั้งหมด3ชิ้นก็คือฐาน2แล้วก็หัวเตียง1ซึ่งหัวเตียงอ่ะเราต้องมาขันน็อตเอาเองนี่ครับเขาจะแถมมาเป็นน็อตแบบนี้เห็นไหมทุกคน แล้วก็ยิงเข้าไปเลยตามจุดต่างๆที่เขาทำมาให้เขาก็ทำรูมาให้แหละแต่ว่าต้องบอกกันว่าอุปกรณ์ที่ใช้อ่ะถ้าใครมีปืนยิงอ่ะใช้สกุไลอาจจะลำบากหน่อยครับของบูมใช้ปืนไง มันก็เลยยิงเข้าง่ายหน่อยอ่ะโอเคอันนี้บูมยิงไปแล้วแหละเพราะว่าลองดูก่อนว่าบูมสามารถยิงเข้าได้ไหมถ้ายิงเข้าไม่ได้เราก็ไม่ต้องถ่ายไงเพราะว่าอายครับ <laughs> แต่โอเคเรายิงได้ครับเราก็ทำคลิปให้ดูไปเป็นยิงจุดที่เหลือกันครับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับบูมใช้เป็นปืนเพราะว่าอันเนี้ยเป็นปืนทำรถเราเอามา adapt มันก็ยิงได้เพราะว่าบูมลอง test แล้วแต่ถ้าใครไม่มีเหนื่อยหน่อยแต่ก็ทำได้ครับสกุไล อันนี้บูมลองยิงเข้าไปแล้วแต่เดี๋ยวอันนี้เรายิงให้ดู เนี่ยเขาก็มีรูมาให้นะครับ เราก็ยิงตามรูที่เขาทำมาให้เลยอ่ะโอเคมันก็จะรันทดหน่อยๆครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของตรงรุ่น ก็คือบูมใช้ของผิดประเภทนั่นเองเราไม่ใช่ช่างนะครับ เดี๋ยวถูกทางไหมเนี่ยนี่ครับเราก็จะยิงเข้าไปแบบนี้ อ่ะ เห็นไหม มันใช้ได้นะครับแต่เพียงแค่ มันจะ รันทดหน่อยๆประมาณนี้ประมาณนี้การติดตั้งหัวเตียงนะครับไม่ได้ยาก แต่ถ้าเราไม่มีปืนอ่ะจะยากหน่อย นี่แค่นี้ครับ เสร็จ เมื่อเราติดตั้งหัวเตียงเสร็จนะครับ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็คือฐานชนฐานครับ ดันไปคือเสร็จเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครสั่งแบบไม่มีหัวเตียงอ่ะ คือง่ายมากครับ เอาพาเลทวางวางวางแล้วก็ดัน ให้มันตรงกันแค่นี้เสร็จแล้วครับทุกคน แล้วก็เจ้าตัวพาเลทตัวเนี้ยบูมถามเขาเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้มากสุดถึง1ตันนะครับ ย้ำว่า1ตันนะ แต่ต้องมีเตียง คือต้องมีเตียงปูอยู่บนนี้ ไม่ใช่แบบเนี่ยเพียวๆอย่างเงี้ย แล้วเราเอาของมา1ตันวาง เขาบอกว่าไม่ได้นะครับ อย่างน้อยต้องมีเตียงนะ ถึงจะรับได้1ตันนะครับ อ่ะ โอเค การติดตั้งพาเลทก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ นี่ เป็นไง เพิ่มความมินิมอลเข้ามา กลิ่นไม้หอมมากครับทุกคน ตอนนี้แบบชอบอะบูมเป็นคนที่แบบ ชอบกลิ่นไม้ ไม่รู้เป็นไร โอเค ไปดู topper ครับ และอันนี้นะครับก็คือ topper นะครับที่บูมสั่งมาจากทางเพจ King of Topper นะครับทุกคน อันนี้เป็นขนาด 5 ฟุตนะครับ ให้ดูความหนา เป็นไง หนาปะ แล้วความหนาแน่นนะครับ บอกเลยว่าด้านข้างอ่ะ ตรงขอบอ่ะ ไม่ค่อยหนา แต่ตรงเนี้ยมันแบบมันแน่นอ่ะ ใช้คำว่าแน่นเลยนะทุกคน เนี่ยครับ แล้วมันก็มีความนุ่มด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว topper อ่ะ มันเป็นตัวที่นอนที่ไปวางบนชั้นที่นอนอีกทีนึง ถ้าจะให้ดีนะครับ แต่คอนเทนต์บูมในวันนี้เราจะ ไม่วางที่นอน เราจะเอา topper ปูบนเตียงพาเลทเลย เพราะว่าคอนเทนต์งบประหยัด ถ้าเรามีที่นอนอีก มันก็ up งบเราเข้าไปอีก วันนี้ test กันเลยครับ แบบว่าเตียงไม้พาเลทกับ topper เอาอยู่ไหม นอนได้หรือเปล่า อ่ะ โอเค ดีไซน์ของเขาก็ประมาณนี้นะครับโหแต่ตรงนี้แน่นจริง แบบแน่นเลยอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองปูให้ดูครับ อันนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการปูนะครับ ปูแบบง่ายๆเลย ดูดิ เป็นไง ดูความหนาดิ คือมันค่อยๆพองขึ้นอีกนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็วาง topper นะครับบนเตียงพาเลทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นไงทุกคน อันนี้ topper 5ฟุต แล้วก็เตียงพาเลท5ฟุตนะครับ ให้ดูขนาดเห็นไหม อันนี้คือมันยังพองไม่สุดนะครับทุกคน ถ้าพองสุดปุ่มคิดว่ามันน่าจะไซส์เนี้ย ไซส์ที่มันพองๆอย่างเงี้ย เห็นไหม อันนี้ยังกำลังขึ้นกำลังขึ้น เพราะว่ามันโดนห่อมานะครับทุกคน อ่ะ ต้องบอกกันว่าตรงขอบๆนะครับ ความหนาแน่นอ่ะไม่สู้ข้างใน ข้างในมันจะมีความหนาแน่นที่มากกว่า เพราะว่าบูมคิดว่าเขาน่าจะคำนวณว่าคนเราน่าจะนอนข้างใน ไม่ได้มานอนตรงนี้ บูมก็คิดแบบนี้นะ อ่ะ โอเคครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้ครับ ช่วงรอยต่อตะเข็บ เห็นไหมมันจะแบบยุบลงไป ตอนแรกอ่ะบูมคิดว่าเราลงตรงเนี้ยอาจจะแข็งนะครับ แต่บูมลองเนี่ยสัมผัสอ่ะ มันมีความหนาแน่นอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองนอนอีกที เนี่ยก็ประมาณนี้ครับสำหรับ topper ของ King of Topper นะครับ นี่แล้วก็เตียงพาเลทของจริงเป็นไง ไม่ปูของจริง อ่ะลองนอนให้ดู ตอนนี้นะบูมก็ได้ลอง test ขึ้นมานอนบน topper ตัวนี้นะครับ กับเตียงพาเลทย้ำว่าข้างล่างเราไม่มีที่นอนนะครับ นี่บูมนอน test แบบนี้ ตรงเนี้ยคือแบบนุ่มจริง แล้วก็ตรงตะเข็บนะครับ บูมคิดว่าตอนแรกอ่ะมันจะมีความแข็ง เพราะว่าบูมเห็นมันไม่หนาเนาะ แต่พอเราลองมา test อ่ะ ลองมานอนอ่ะ ทุกคนคือบอกเลยว่ามันไม่แข็งครับทุกคน ไม่เข้าใจ หรือไอ้ก้อนพวกนี้มันช่วย save ให้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าแบบว่า มีที่นอนอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะ มันจะโคตรดีเลย บอกเลยว่าโคตรดี แล้วก็สัมผัสตัวผ้าตัวเนี้ย มันให้สัมผัสที่แบบว่าถ้าใครก็ตามเคยใช้ผ้าปูที่นอนแบบถูกๆนะครับ ซึ่งบูมเคยใช้บูมเลยรู้ มันจะ มีความสักๆมือแล้วมันอมความร้อน แล้วเวลาเราแบบเนี่ยนอนกิ้งถูๆอย่างเงี้ย มันจะแบบ ระคายเคืองตามผิวอะแต่ตัวเนี้ยบูมยังไม่เจอนะครับ เนี่ยแบบ แล้วมันเย็นอะทุกคน เพราะว่าบูมเคยใช้ผ้าปูแบบถูกๆอะมันจะไม่เย็น มันจะอมความร้อน บูมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่บูมสัมผัสไม่เจอในตัว topper ตัวนี้นะครับอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ การรีวิวคอนเทนต์แบบ ทำห้องมินิมอลในงบโคตรประหยัด ย้ำว่าโคตรประหยัดเลย เพราะว่าถ้าใครใช้เตียงอ่ะ 3.5 มั้งที่บูมไปดู 1,490 บาทอ่ะ 3.5 ฟุต มันก็เป็นเตียงพาเลท 1,490 บาทใช่ไหม แล้วเราซื้อ topper ถ้าเอาราคาเริ่มต้นก็คือ 3.5 ฟุต 999 บาท ดูดิ ตกเท่าไหร่ 2,500 วะ คุณได้เนี่ย สภาพเนี้ย มินิมอลอ่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ คือบูมอยากได้เซตนั้นมากเลยนะ 3.5 แต่ว่า เข้า 3.5 มาคือ แม่บ้านตีหัวแตกแน่ๆครับเราเลยอ่ะ ขอ 5 ฟุตแล้วกัน อ่ะ ซึ่ง 5 ฟุตก็แพงกว่า 3.5 ไม่มากนะครับ แล้วก็ 6 ฟุตก็หนีราคา 5 ฟุตนิดเดียว บูมอ่ะก็อยากได้ 6 ฟุตแหละ แต่ว่าถ้าเราเอา 6 ฟุตอ่ะ ห้องบูมมันจะเต็ม บูมก็5 ฟุต เราสายแต่งห้องนะครับ โอเคทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับใครก็ตามนะครับ ที่ได้ดูแล้วก็ผมมองว่าราคาย้ำว่าราคาถูกจริง แต่ถ้าอยากให้มันดี topper วางบนที่นอนซื้อที่นอนราคาสัก 600-700 อ่ะที่นอนยางก็ได้ทุกคนมาปูไว้อีกทีนึงก็ได้ แต่ถ้าลองแล้วโอเค คุณก็ไม่ต้องซื้อที่นอนใช้ topper นี่แหละ จบ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ